รสชาติเค็มไปหน่อยนะคะ วันหลังลดน้ำตาลลงนิดนึงนะ
แล้วคิดว่าเธอเป็นใครฮะ มาพูดแบบนี้กับแม่ฉันได้ยังไง
เมย อย่าทำแบบนี้อะลูก เป็นอะไรมากไหม
นี่แกคิดว่าแกเป็นใครคะมาทำร้ายผู้หญิงแบบเนี้ย
ได้
ได้ เก่งกับผู้หญิงเหรอทำเลยฆ่าฉันเลยถ้าแกเก่งนะก็ฆ่าฉันเลยฆ่าเลย
เธอมาตำหนิแม่ฉันได้ยังไงอะ ถ้าลูกสาวทำกับข้าวให้กินนะ
ฉันบอกคุณไว้เลยนะ ฉันยังไม่อยากเห็นหน้าคนนั้นออกไปให้พ้นอย่างนี้ออกไป
เมยอย่าทำแบบนี้
แม่คะ หนูยังไม่อยากเห็นหน้าลูกแม่ตอนนี้พาแม่ออกไปอย่างนี้นะคะหนูว่าแหละแม่พาเขาออกไป ออกไปสิ
อืมกลัวนะลูก
แล้วมิงไปเอาหมอนกับผ้าห่มมาแล้วจากนี้หนูต้องมานอนกับแม่ในห้อง เร็วๆสิ แม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษจริง
ย่าคะ หนูนอนไม่หลับ
มานี่มา มานอนกับย่ามาลูกมา
แม่ สวัสดีค่ะ คุณย่าทำกับข้าวเสร็จพอดี
กินข้าวกันลูก
แกงเผ็ดที่แม่ชอบ กินเยอะๆนะคะ
แม่ใส่น้ำปลานิดเดียวเองนะลูก ขอบคุณนะ ที่ไม่อยากให้แม่กินอาหารรสจัด
ค่ะแม่ แม่ก็ทานเยอะๆนะคะ ทำงานบ้านเหนื่อยมาทั้งวันแล้วอ่ะ
ชิมสิลูก อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
นี่ก็ผ่านไปสามวันแล้วเนี่ย เมยจะหายโกรธแล้วยังวะ ไม่รู้เลยเว้ย ทำยังไงดีวะ ไม่ครับตอนนี้ที่บ้านเป็นยังไงบ้างอะ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเรื่องมันจะเป็นขนาดเนี้ย ผมพลั้งมือทำร้ายเมยไป แต่แม่ก็รู้นี่ครับ ว่าผมทำงานข้างนอกผมก็เหนื่อยผมก็เครียดมากพอแล้วอะ ผมไม่ได้ตั้งใจอะแม่ก็รู้ใช่ไหมครับ
แม่เข้าใจ แต่ลูกอย่าลืมนะว่าลูกทำร้ายผู้หญิง จะตั้งใจหรือไม่มันก็ไม่ควร
แต่แม่ไม่คิดเหมือนกับแน็กเหรอครับ ว่าทำไมเมยมันต้องโมโหขนาดนั้นด้วยอะ เมยโมโหเกินไปหรือเปล่าอะ นี่ขนาดอยู่ต่อหน้าลูกนะแม่
การที่เมยโมโหแบบนั้น เมยเขาก็ทำงานนอกบ้านเหมือนกัน กลับบ้านมาต่างคนต่างเหนื่อย ยิ่งลูกพลั้งมือไปแบบนั้น ยิ่งทำให้เมยขาดสติ แม่ว่าทางที่ดีที่สุด คือการคุยและขอโทษนะลูก
ครับ
ไปกลับบ้านกัน นู่นอยู่บนห้องลูก ไป สู้ๆ
เฮ้ย ผมขอโทษนะ ผมไม่น่าทำแบบนั้นกับคุณเลยอะ ผมรู้นะ ว่าต่อให้ผมพูดขอโทษคุณอีกกี่ครั้ง มันก็ไม่สามารถลบในสิ่งที่ผมทำกับคุณไว้ได้หรอก แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้นะ ว่าผมเสียใจมากจริงๆเมย ผมผิดไปแล้วจริงๆนะเมยผมขอโทษ ผมขอโทษ
ฉันให้อภัยคุณก็ได้ค่ะ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ รอยตบมันหายไปก็จริง แต่รอยแผลในใจมันยังอยู่นะนะ
ผมรู้ แต่ผมแค่อยากเห็นคุณกลับมายิ้มได้เหมือนเดิมอีกครั้งนะ
ฉันจะยิ้มก็ได้ค่ะ เพื่อลูก เพื่อแม่ของคุณ แล้วก็เพื่อตัวของฉันเอง
พ่อ
เมื่อกี้กินข้าวยังไม่อิ่มเลย ลงไปกินข้าวกันนะลูก
นานนานที่เราได้เจอกันหลายความทรงจำยังผูกพันทำให้ฉันแน่ใจว่าเธอคือคนที่รอ นานนานที่เราได้ผ่านพ้นทั้งร้ายและดีผสมกันคลุกเคล้าให้กลายเป็นรักที่แท้จริง ดังฟ้าได้สร้างเธอมาให้ฉันได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียว